ยังเหรอ <laughs> งั้นตามมาครับพาไปดู สำหรับด้านนู้นก่อนนะครับผม ดูที่ตอนนี้ก็มีท่านมีจิตศรัทธาก็มากราบคารวะปิดทองท่านนะครับ ด้านนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวมากมายนะครับวันนี้ผมขออนุญาตปิดแมสกันนะครับผมจะพาขึ้นไปข้างบน อ่าตลาดนี้นะครับสำหรับคนที่ทำบุญ เราจะมาทำบุญด้วยด้วยการ์ดนะครับเขาจะใช้การ์ดมา เพื่อมาที่อย่างนี้เพื่อทำบุญนะครับแล้วจะได้คือทำบุญสามสิบบาทนะครับสำหรับคนที่มีการ์ดมาอยากซื้อการ์ดมาทางล่างแล้วก็มาทำบุญตามจุดต่างๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกิจกรรมฝาผนังนะครับ ก็จะมีหลายแบบอันนี้ผมว่าหน้าตามันคุ้นๆเหมือนใครดาราหรือเปล่าฮะ นะแต่ละภาพของนักวาดนั้นจะจินตนาการออกมาเป็นภาพต่างๆนะครับ เพื่อให้มีความยุคทันสมัยครับก็จะมีคน มีรูปภาพมอเตอร์ไซค์
ว่าหรือว่า หรือว่าคุณคุณหน้าคุณหน้า หรือว่าจะส่งมองไม่เห็นนะที่แบบ
สำหรับภาพนี้ก็ผมจิตรกรรมนะครับเกี่ยวกับสวรรค์นะครับนางฟ้านางสวรรค์ นะครับ องค์ องค์เทพองค์อินทร์ต่างๆนะครับเป็นจินตนาการ ของช่างวาดช่างภาพนะครับก็ได้จินตนาการ เข้ามาอยู่ในในภาพผืนนี้ครับช่วยส่องดูภาพหนึ่ง มุมกว้างหน่อย ไปดูฝาผนัง ตรงลงข้างล่างก็สวย อันนี้สำหรับมุมนี้มุมข้างบนนะครับ ถ้าเรามองไปข้างล่างครับก็จะเห็นความสวยงามอยู่ด้านล่างกิจกรรมฝาผนังมากมายนะครับ นะครับ เราอยู่มาบนชั้นข้างบนแล้วนะครับ นี่มองมาข้างล่างก็จะเห็นเป็นจิตรกรรมนะครับฝาผนังที่เขียนวาดภาพสวยงาม ครับ ดูความสวยงามด้านบนครับ พาไปดูข้างบนอีกทีหนึ่ง สำหรับภาพนี้ เขาจะตัดเป็นรูปทรงสมัยท่านออกเดินธุดงค์ครับ สาเหตุที่ทำเป็นแบบนี้ด้านในครับ เขาคงจะสื่อสารให้ถึงว่า ท่านแข็งแกร่งดังหินนะครับมีหินมาติดเป็น เป็นรูปสัญลักษณ์ตอนท่านเดินธุดงค์ ช่างภาพนั้นคงจะสื่อสาร ถึงความรู้สึกของท่าน นะครับว่าท่านนั้นแข็งแกร่งประดับประดุจดังหินนะเลยใช้ก้อนหินเป็นสื่อ ให้ให้รู้ว่าการเดินธุดงค์ของท่านนั้นประสบ กับอะไรมามั่งครับปัญหามากมาย ไม่ว่าเจอทั้งดีทั้งร้ายครับท่านก็ผ่านมาได้โดยดีครับ ช่างศิลป์เขาก็เลยคิดว่าทำภาพนี้ขึ้นมาเพื่อสื่อความรู้สึก ตัวของท่านว่าท่านแข็งแกร่งประดุจดังหินดังนั้น เอฟ ซี ทุกคนนะครับเราก็ต้องทำตัวเหมือนท่าน อย่าอ่อนแอทำตัวให้แข็งแกร่งเหมือนดังหินเหมือนกับท่านเช่นกันนะครับไปตามผมมาไปดูต่อครับผม